Ah, oh, I might be too taboo. Mm-mm-mm. I have tried to be a girl with good intentions.
พี่น้ำแข็งพี่น้ำแข็งทำอะไรอยู่เนี่ยโหนี่นึกว่าตัวเองเป็นอ้ำเลยนะเนี่ย
หือ นี่ ใช่ นี่ไงก็เนี่ยดูรูปสิรูปสีเหมือนไหมสวยไหม
อืม เออสีได้สวยสวยรูปออกมาสวยเลยนะพี่อืม
แล้วทำไมรูปแล้วตัวจริงเป็นไง
รูปสวยใช่แต่ตัวจริงยังไม่อยากพูดถึงมันนะพี่แต่ว่าตอนนี้เรามาทักทายท่านผู้ชมกันก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการ TG Society ทางช่อง TG Phone YouTube เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะ พบกับน้ำแข็งแล้วก็นี่เลยน้องใหม่ค่ะ น้องเชนค่ะ
ครับแล้วก็ต้องฝากตัวด้วยนะครับ
ถ้าพูดถึงอ้ำตอนนี้นะคะ ก็ต้องนี่เลยค่ะ Vivo V5s Selfie ช็อตไหนก็ perfect
Selfie ช็อตไหนก็ perfect
Ooh, it might be true. I'm too taboo. I don't kiss and tell. Don't need no false attention. No. So I, you look at me with that suspicion.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาของกล่องเนาะ V5s ค่ะ ประมาณนี้เนาะโอเค
ครับ
น้องเชนช่วยพี่แกะหน่อย
มาดูภายในกันนะครับมีอะไรบ้างในกล่อง
เปิดมาก็จะเจอ
ครับ
V5s เลยนะคะ ตัวเดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องคร่าวๆก่อนจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังจะเรียบๆเลย เรียบหรูนะคะ
อืม
สีทองแบบนี้
ครับ สวยดีนะครับพี่น้ำแข็งถือว่า
ใช่ หมายถึงพี่หรือ
เครื่องครับพี่
โอเคค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> ต่อไปค่ะก็มาดูภายในค่ะ ด้านในก็จะมีนี่เข็มจิ้มซิมเนื้อปกติ แล้วก็จะมีเคสเป็นเคสซิลิโคนนะคะ
โอ
มาให้แบบใสๆ
้
ก็ไม่ต้องไปหาซื้อเคสให้วุ่นวายเนาะก็กันรอยได้
อืม ครับผม ก็
ลองใส่ไปเลยละกันเนาะมันจะไม่เป็นรอยต่อไปมีอะไร
ครับ ก็ข้างในจะมีเป็น manual นะครับผมเป็นคู่มือนะครับในการใช้งานของทาง vivo ที่ให้มาด้วยนะครับตามนี้เลยภาษาไทยก็มีนี่
ค่ะ แล้วก็มีหูฟังนะคะ แบบนี้เนาะหูฟังปกติเลยค่ะที่ให้มาก็คือมีครบเลย แล้วก็สายชาร์จนะคะ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็น micro USB นะคะ
ครับแล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จปกติทั่วไปเลยนะครับผม
ค่ะ ประมาณนี้
ชิ้น มาดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดที่ 5.5 นิ้วนะครับส่วนของดีไซน์นะครับตรงนี้มาพร้อมกับความบางนะครับเรียกว่าและเบาด้วยพี่น้ำแข็งลองถือสิ
บาง
ลองดูครับตัวนี้น้ำหนักเพียง 154 กรัมเท่านั้นเองนะครับผม่ก็มาพร้อมกับหน่วยความจำนะครับหรือ
ใช
ROM ภายในที่ 64 กิกะไบต์นะครับสามารถเพิ่ม microSD Card สูงสุดได้ถึง 256 กิกะไบต์นะครับเรียกได้ว่าสามารถเก็บภาพความทรงจำต่างๆนะครับหรือภาพความประทับใจเนี่ยได้อย่างจุใจเลยทีเดียวนะครับ
ในส่วนของความเร็วตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Octa-Core 64 bit นะคะ ทำให้เวลาที่เราเล่นเกมอะไรพวกนี้ใช้งานเครื่องหนักๆ สลับแอปไปแอปมาเนี่ยมันก็จะลื่นไหลมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 3,000 มิลลิแอมป์ด้วย
เรียกได้ว่าอย่างเชนเนี่ยชอบเล่นเกมเลยทั้งวันเลยก็คงจะไหวใช่ไหมฮะ
ก็ถ้าเชนเล่นไหวเครื่องมันก็สามารถใช้งานได้จนจบวันนะ
เรียกได้ว่าสู้แรงกันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ครับแล้วเรามาดูฟังก์ชันใหม่ที่น่าสนใจกันอีกฟังก์ชันหนึ่งนั่นก็คือ
ใช่ค่ะ
App Clone นั่นเองนะครับ
ก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าการโคลนนิ่งแอปถูกไหม
ใช่ครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างพี่น้ำแข็งเนี่ยก็สามารถสลับร่างได้ง่ายๆเลย
ไม่ใช่
<laughs> ก็ถือว่าเป็น
คือไม่ได้มันไม่ใช่สำหรับคนสลับร่างอย่างเดียวอาจจะเป็นบางคนที่อาจจะมีแอปหนึ่งไว้ใช้ทำงานอีกแอปหนึ่งไว้ขายของอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวแยกกัน
ใช่ครับก็ อือฮึ ถูกต้องก็เรียกได้ว่าไม่เอาชีวิตมาปะปนกันก็มาดูกันเลยนะครับตัวนี้ ตัวอย่างเนี่ยจะเป็นตัวแอปพลิเคชัน WhatsApp นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ผมทำการโคลนแอปพลิเคชัน WhatsApp ไปแล้วซึ่งจะมีอยู่2ตัวเห็นไหมพี่น้ำแข็งเห็นไหม
จะมี WhatsApp แล้วก็มี
ใช่
To WhatsApp นะคะ
ใช่ครับผมก็สามารถใช้ได้2 Account นั่นเองนะครับ
ซึ่งนอกจาก WhatsApp มันก็จะมีอีกหลายแอปพลิเคชันเลยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกแอปที่เป็นโซเชียลเนอะอาจจะเป็นอย่าง Line หรือว่าจะเป็น WeChat นะคะ Viber อะไรต่างๆเนี่ยก็มีหลายแอปเลยค่ะตอนนี้สะดวกมากๆ
ครับ
ต่อไปนะคะขอ test ในเรื่องของเสียงว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเสียงระบบของ
ครับผม
Hi-Fi ค่ะ ซึ่ง Hi-Fi ก็แน่นอนเนอะว่าคุณภาพก็ต้องดีอยู่แล้วได้เสียงที่ใกล้เคียงกับเสียงจริง เป็นเสียงที่แท้จริง แต่ว่าตัวนี้นะคะ ก็จะประหยัดพลังงานเมื่อเราเปิดเพลงด้วยนะเดี๋ยวเราจะลองเปิดด้วยลำโพงก่อนเลยน้องชีเพลงอะไรดี
ครับ ได้ฮะเดี๋ยว ขอเป็นบรูโน่
นี่เลย Bruno Mars ค่ะเพลงขึ้นบิลบอร์ดเลยเนอะ
ครับผม เดี๋ยวขึ้น
อ่ะ test เลย test อันนี้คือเปิดสุดเลยนะ
อืม
เป็นไง
คมดีนะ
คือจะรู้สึกว่ามันเป็นเสียงไฮไฟเสียงมันจะมีมิติ
เสียง ครับผม เบสหนักได้ใช้ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวลองนะคะเพื่อนๆน่าจะได้ยินแล้วเนอะเดี๋ยวจะลองใส่หูฟังดู ขออนุญาต test ให้เพื่อนๆฟังนะคะเดี๋ยวจะบรรยายให้ฟัง
เดี๋ยว โอเค
เพิ่มเสียง
สุดละโอเค
อุ้ยใส่หูฟังแล้วเสียงดีมากอ่ะ
อืมใช่ใช่
มันเสียง sound มันได้ครบแล้วเบสที่บอกเบสดีมาก
อ่า
เราดังมันดังมันสามารถ
แน่นแน่นจริงใช่ฮะ
คือจะบอกว่าหูฟังอันนี้มันอาจจะไม่ได้เป็น in-ear แต่ว่าเสียงดังแล้วก็ กลบเสียงรอบข้างได้ค่อนข้างจะมิดเลยนะ
อืมเนี่ยผมไม่ได้ยินที่พี่น้ำแข็งพูดเลยนะ
อ้าวเราพูดได้ไง
ครับแล้วมาถึงกับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ถือว่าเด็ดมากๆเลยนะครับกับที่พี่อ้ำได้บอกเราไว้ว่าอะไรนะครับพี่
เรื่อง selfie ค่ะ selfie ช็อตไหนก็ perfect
ครับเพราะว่าด้วยตัวเครื่องเนี่ยครับกล้องหน้าเนี่ยจัดเต็มความละเอียดให้เราสูงสุดถึง 20 ล้านพิกเซลเลยนะครับเรียกได้ว่าสามารถเก็บภาพที่มีความละเอียดเนี่ยสุดยอดเลยนะครับเรียกได้ว่าเห็นหมดเลยรูขุมขนพี่น้ำแข็งก็เห็น
อันนี้แอบกลัวอันนี้แอบกลัวแต่ว่าถ้าคนที่กลัวไม่ต้องห่วงนะคะ
ลึกชัดมากใช่ครับผม
คุณผู้ชายอาจจะชอบความละเอียดชัดใช่ไหม แต่ผู้หญิงเนี่ยอยากให้ภาพชัด อยากให้ละเอียด แต่ก็อยากให้หน้าเนียนอะอยากให้สวยอะมันก็จะมีโหมดที่ชื่อว่า
ครับผม อืม
beauty ใช่ไหมโหมดใบหน้าสวยค่ะก็คือสามารถปรับแต่งให้ผิวขาวขึ้น
อืม
อมชมพูขึ้น แล้วก็ผิวนวลยิ่งขึ้นไร้รูขุมขน แต่ภาพก็ยังคมชัดอยู่นะคะ
อื ว่าแล้วลองให้เชนดูได้ไหมครับพี่น้ำแข็ง
ได้เดี๋ยวพี่จะลองให้ดูแต่แค่นั้นมันยังไม่สาแก่ใจค่ะว่า vivo เขาจะมีโหมดที่ชื่อว่า
ครับ
Soft Light Selfie มาให้ด้วยนะคะก็คือว่าปกติเนี่ยรุ่นปกติอื่นๆทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเป็นการเพิ่มแสงเติมแสงให้เวลาที่เรา
ครับผม
selfie เนี่ยจะใช้ตัวหน้าจอทัชสกรีนเนี่ยแหละ
ครับ
เป็นหน้าจอแบบวาบขึ้นมาเป็นแสงสีขาวออกเหลืองๆหน่อยแต่อันนี้ค่ะ
อือฮึ ครับ
vivo นะคะ V5s เขาไปปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาเป็นตัวแสงแบบนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูไปที่กล้องหน้านะคะแล้วก็กดคำว่าเติมแสงเพื่อนๆจะเห็นืเนี่ยเป็นแสงแบบนี้นะคะมันจะเป็นสีอมเหลืองอมฟ้าเป็นแบบสีที่ธรรมชาติไว้ให้เราถ่ายรูป
อ มครับ อืม
selfie มันก็จะยิ่งสวยขึ้นกว่าเดิมละเชนเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูพี่ชอบมาก
ครับ ออกแนว soft ๆ bright ๆหน่อยเนาะครับ
มาให้ดูนะ
อือหือ
แล้วมันก็จะประมวลผลแบบหนึ่งให้ดูรูป
โอเค ว้าวพี่น้ำแข็ง
สวย
ช็อก
ทำไมเดี๋ยว
คือมันสวยมาก
มันสวยทำไมนะมันทำไม
มัน เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อนเป็นไงครับพี่น้ำแข็งของเชน เหมือนไหมครับ เชนว้าวมากเลยแล้วช็อกด้วยตรงนี้ต้องบอกกับคุณผู้ชายทุกคนเลยนะครับว่า ผู้หญิงที่ถือ vivo V5s นะครับผมคุณต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างสูงเลยนะครับเพราะภาพที่ออกมาเนี่ยครับโอ้โห พี่อ้ำปะเนี่ยเอ๊ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ปะ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ครับสุดยอดเลยภาพ selfie
Still don't get it, I must be blind. Did I say something I shouldn't?
เอ๊ะครับแต่พี่น้ำแข็งครับบางทีเงี้ยผู้ชายอย่างเชนนะครับทีเรา selfie เงี้ยเราก็ต้องการภาพที่แบบว่าดูแบบหล่อๆเข้มๆหน่อยออกแนวสไตล์ผู้ชายนะครับ
ค่ะ อืมอืม อืมอืม
แบบมันจะสาวเกินไปไหมอ่ะถ้ามาอยู่ในโหมด beauty หรือว่า selfie อะไรของมันเงี้ย
อ๋อจริงๆมันทำได้นะเชนก็คือนี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือเราแตะไปพอเราอยู่ที่กล้องหน้า
อืม
selfie ใช่ไหมแล้วก็อยู่ในโหมดใบหน้าสวยเนี่ยเราจะแตะไปตรงตั้งค่านะคะแล้วก็มันจะมีคำว่าตรวจจับแยกเพศหญิงชาย
ครับ ครับผม อือฮึ อื
เนี่ยนะเราก็แตะให้มันเป็นตัวหนังสือสีเหลืองปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำงานแล้วเราก็จะลอง
ม ครับผม อ๋ออันนี้ไงนี่ไงมีระบุเพศพี่น้ำแข็งด้วย
selfie ใช่คือถ้าเป็นหน้าผู้ชายมันจะรู้เลยว่าเนี่ยจะเป็นสีเหลืองและเป็นรูปสัญลักษณ์ของผู้ชายของผู้หญิงก็จะเป็นสีชมพู
อ๋อนี่ไง อืม อ่าฮะ
เดี๋ยวเราก็จะลองถ่ายนะคะ
มาลองดูได้เลย
หนึ่งสองสาม เนี่ยเดี๋ยวมาดูรูปกัน
โอเค
ก็เนี่ยค่ะพอเราได้รูปมาก็จะเห็นเลยว่าของผู้หญิงเนี่ยก็จะมีการ
อืม
เติมให้หน้านวลหน้าสวยแล้วก็เติมสีปากสีแก้มตาโตแต่ของผู้ชายจะไม่เป็นอย่างนั้นก็คือจะแบบมีความเพิ่มหน้าเนียนขึ้นเล็กน้อยแค่นั้นเองนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นี่ก็จะแยกมันจะไม่ได้ดูสาวเป็นเพื่อนสาวกันนะมันจะดูแยกออกอยู่
ครับ ครับผม โอเค ครับ ก็ยังเห็นได้ว่ารายละเอียดผมเนี่ยยังพอมีหนวดมีเคราอยู่บ้างนะครับผมก็ดูคมดีคมเข้มถือว่าผ่านเลยนะครับตรงนี้
<laughs> ใช่
ครับและในส่วนของกล้องหลังล่ะครับพี่น้ำแข็ง
กล้องหลังนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยนะคะ กล้องหลังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเซนเซอร์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลค่ะ แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีคือตัว PDAF นะคะ ที่จะเป็นเหมือนซอฟต์แวร์นั่นแหละทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพนะคะ เขาจะเอาหลายๆเฟรมรวมกันเวลาที่เราจับภาพนะคะก็จะได้รวมกันเป็น
อือฮึ
Ultra HD 52 ล้านพิกเซล
อื เรียกได้ว่าละเอียดมหาศาล
ใช่ มันจะเก็บทุกความคมชัดเลย
ครับผม
จริงๆอ่ะกล้องเนี่ยมัน 13 ล้านนะ แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีทำให้รวมกันหลายๆเฟรมเป็น 52 ล้าน
ครับผมครับและในส่วนของฟีเจอร์หรือฟังก์ชันต่างๆนะครับที่เราได้พูดกันมาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องของราคากันเลยนะครับเพราะว่า
อืม อืม
เจ้า vivo V5s ตัวนี้นะครับผมราคาจะอยู่ที่ 9,990 บาทเท่านั้นเองนะครับผมแถมมาที่ TG Phone นะครับจัดเต็มให้คุณทุกโปรโมชั่นเลยนะครับตรงนี้
ก็จะมีของแถมเนื้อมีเป็นเซตนะคะ แล้วก็จะมีของอีกเยอะมากมายให้เลือกเลยนะคะ ก็ลองไปเลือกหรือว่าถ้ายังไม่ตัดสินใจนะคะอยากจะจับตัวจริงก็มีเครื่องนะคะ
ครับ
ตัวจริงให้ลองเล่นได้ที่ร้าน TG Phone ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ร้านของเราจะเป็นร้านสีส้มๆ อยู่ในห้างสรรพสินค้านั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีผ่อนพวก
ครับ
0% 10 เดือน 0% 25 เดือนเงี้ยมีให้เลือกนะคะ แล้วแต่บัตรที่ลูกค้าถึงด้วย
จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับโปรโมชั่นต่างๆนะครับ
ใช่ ค่ะ วันนี้นะคะน้องแข็งแล้วก็เชนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใครก็กด subscribe นะคะ ช่อง TG Phone Channel ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรา หรือว่าถ้าอยากจะพูดคุย มีอะไรติชม หรือว่าอยากจะคอมเมนต์กันใครที่ไปจองเครื่องหรือซื้อเครื่อง V5s ตัวนี้แล้วนะคะ ก็มาคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยนะ วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะ
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Tell me. Don't get me wrong, I just speak my mind. Still don't get it, I must be blind.